รู้ไหมครับ การวางหมุดหลักพลาดไปแค่มิลลิเมตรเดียว มันอาจจะหมายถึงโครงสร้างที่บิดเบี้ยวไปเป็นนิ้ว เมื่อขึ้นไปถึงชั้นบนสุด และนั่นคือจุดเริ่มต้นของคำว่า พลาดเพียงแค่จุดเดียวอาจสร้างความเสียหายหลายล้าน ลองนึกภาพตามลุงช่างนะครับ ถ้าเราจะเริ่มสำรวจบนที่ดินผืนนี้ด้วยวิธีเดิมๆที่พวกเราคุ้นเคยกัน ปัญหาที่เราต้องเจอคืออะไรบ้าง เราทำงานคนเดียวไม่ได้ อย่างน้อยๆต้องมี 2-3 คน อีกคนนึงส่องกล้อง อีกคนนึงต้องไปถือเป้า แล้วก็ตะโกนสื่อสารกัน ซึ่งตรงนี้แหละครับคือจุดที่ผิดพลาดได้ง่ายที่สุด 2. พอเราทำเองไม่ได้ ก็ต้องไปจ้างช่างสำรวจจากภายนอก ซึ่งทุกวันนี้ค่าจ้างก็สูง หาคนเก่งๆก็ยาก และที่สำคัญก็คือเราจะควบคุมเวลาไม่ได้ งานเราต้องหยุดชะงักเพื่อรอคิว ทุกๆชั่วโมงที่เสียไป ก็คือต้นทุนของโครงการที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ แต่ปัญหาที่ลุงช่างพูดไป มันกำลังจะหมดไปครับ และนี่คือคำตอบของปัญหาเหล่านั้น Topcon LN60 Layout Navigator เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนว่าเครื่องมือชิ้นนี้มันเปลี่ยนการทำงานของเราไปได้ขนาดไหน ลองดูตารางเปรียบเทียบที่ลุงช่างขึ้นให้ดูครับ การเริ่มต้นใช้งานก็ง่ายอย่างที่เห็นครับ แค่วางบนขาตั้ง แล้วกดปุ่มเดียว ตัวเครื่องจะปรับระดับตัวเองโดยอัตโนมัติ ไม่ต้องมานั่งมองฟองอากาศ หรือหมุนปรับขาตั้งทีละข้างให้เสียเวลาอีกต่อไป ก่อนจะเริ่มโครงการใหญ่ ๆ อย่างหมู่บ้านจัดสรร สิ่งแรกที่สำคัญที่สุดคือการสำรวจรังวัด เพื่อทำความเข้าใจพื้นที่ครับ เราต้องสร้างวงรอบและเก็บข้อมูลความสูงต่ำของพื้นที่ ที่เราเรียกว่าการทำโทโปเมื่อก่อนนะครับ งานแบบนี้ต้องใช้ทีมสำรวจใช้เวลาเป็นวันๆ แต่ด้วยกล้อง LN60 ลุงช่างคนเดียวก็สามารถเดินเก็บข้อมูล ทีละจุดได้อย่างรวดเร็ว เครื่องจะบันทึกทั้งพิกัด และความสูงทุกจุดที่ลุงช่างไปมาร์ค งานอีกแบบหนึ่งที่ปกติเราต้องทำก็คือ หลังจากทีมออกแบบได้ข้อมูลจากเราไป ตอนนี้เราได้แบบบ้านพร้อมตำแหน่งเสาเข็มกลับมาแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การนำแบบจากในคอมพิวเตอร์ออกมาสู่พื้นที่จริง ลุงช่างก็แค่นำเข้าไฟล์จาก AutoCAD เข้ามาในแอป Top Layout บนมือถือเครื่องนี้ จากเนี้ยเราก็จะเริ่มทำการ Stake Out ตามแบบวิศวกร และก็แค่เดินตามที่เครื่องนำทางไป ทุกตำแหน่งเสาเข็มจะถูกวางได้ตรงตามแบบที่วิศวกรออกแบบมาแบบเป๊ะๆ เห็นไหมครับ ไม่ต้องมีคนคอยส่องกล้อง ไม่ต้องตะโกนบอกระยะ ตัวกล้องจะหมุนตามหาเป้าปริซึมเอง และมีแสงนำทางบอกเราว่าต้องขยับไปซ้ายหรือขวา พอเรามาถึงตำแหน่งที่ถูกต้องแอปก็จะแจ้งเตือนทันที งานวางตำแหน่งเสาเข็มที่เคยใช้เวลา 2-3 ชั่วโมง ก็จะเหลือแค่ชั่วโมงเดียว ง่าย รวดเร็ว และลดความผิดพลาดได้มหาศาล ที่สำคัญก็คือตัวเครื่องได้มาตรฐานกันฝุ่นกันน้ำระดับ IP65 ทำให้พร้อมลุยทุกสภาพหน้างานจริงๆครับ ทั้งหมดที่ลุงช่างสาธิตให้ดูไป มันไม่ใช่แค่เรื่องของความสะดวกสบายนะครับ แต่มันคือเรื่องของตัวเลขทางธุรกิจโดยตรง และคำถามที่สำคัญที่สุดของเจ้าของกิจการก็คือ แล้วมันจะคุ้มทุนเมื่อไหร่ มีกรณีศึกษาที่ผู้รับเหมาสามารถคืนทุนภายในเวลาเพียง 2 เดือนเท่านั้นครับ ดังนั้นนะครับ การลงทุนกับเครื่องมือที่ใช่ มันจึงไม่ใช่ค่าใช้จ่าย แต่มันคือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนเร็วที่สุด และมันคือการสร้างความน่าเชื่อถือระดับมืออาชีพ สุดท้ายแล้วการมีเครื่องมือที่ดีและไว้ใจได้ มันไม่ใช่แค่ช่วยให้เราทำงานได้เร็วขึ้น แต่มันคือการกำจัดความเสี่ยงออกจากการทำงาน คือการยกระดับทีมของคุณให้ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้น ในสายตาลูกค้า อยากจะยกระดับการทำงานของเราไปอีกขั้น ลองติดต่อเข้าไปที่ Topcon เพื่อทดลองใช้งานจริง หรือขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญดูครับ แล้วคุณจะเข้าใจว่าเทคโนโลยีที่ใช่ มันเปลี่ยนการทำงานของเราได้ขนาดไหน สนใจทดลองใช้งานหรือขอคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ ติดต่อตามข้อมูลที่ลุงช่างขึ้นไว้ได้เลยครับ เฮ้ย เอาจริงนะ พี่ว่ากล้องตัวนี้มันใช้งานง่ายจริงๆ คือมันง่ายตั้งแต่ตอนตั้งระดับกล้องแล้วอะพวกเรารู้ป่ะ ปกตินะ คนที่ไม่เคยตั้งกล้องนะ กว่าจะตั้งกล้องได้เนี่ยนะ ตั้งกันท้อเลยอะและอย่างที่ชอบก็คือใครๆก็ทำได้ พูดง่ายๆเลยนะ ใครใช้มือถือเป็นนะ ก็ใช้กล้องตัวนี้ได้ ที่สำคัญคือลดความผิดพลาดได้ดีมาก อย่าพลาดเลยนะครับ มาพิสูจน์ความง่ายและความแม่นยำของ LN60 ด้วยตัวคุณเอง ในงาน Roadshow วันที่ 29 สิงหาคมนี้ที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลกรุงเทพ สาขาวิศวกรรมสำรวจฟรีครับ พร้อมรับ 3 PDU และของที่ระลึกพิเศษอีกด้วย